ใช้จิ้งเด今
勉強。日本語勉強しています。自分です。
พูดผิดพูดถูกไม่เป็นไร แต่ก็จะคิดซะว่าบันทึกไว้ให้ตัวเองดูนะคะ今
テッド。
試験
私は、あ。นี่นะคะ ทำข้อสอบด้วยกัน
แต่意味タイ語なんですが私はわからないですね。
私、私は大学を出たら
出たら大きい会社
に入って家族、家族
を安心させたい。ข้อนี้ตอบโอนะคะ เติมคำช่วยมนไดจิวงเล็บนะนั่นนี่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 โออิเลมัสอิจินิซังยนคลาอิจิบังอีโมโนโอฮิโตสึเอรันบีนาไซกรุณาเลือกข้อที่ถูกหนึ่งข้อ
かわいい。
スカートですね เอ พูดว่าかわいいスカートですねโอ้ยกระโปรงสวยจังเลย บี ก็พูดว่าいいえ友達何くれたんくれたんですนั่นอะไรいいえดูเฉลย
เลยนะคะ いいえ、友達
がくれたんです
友達
จิがくれたんですเพื่อนให้มา
อ่า友達
がくれたんですใช้กะใครให้อะไรเรามาเราต้องเติมกะ覚えますか覚えない大丈夫この本はさんがつさんじゅういちにちまでに返してください。返してくださいね。อันนี้หนังสือสามอันวันที่สามวันที่เดือนสามวันที่สามสิบเอ็ดมาเดนี่ถึงวันที่สามสิบเอ็ดคาเอชิเตะคุดาไซเนะโคโน本はさんがつさじゅういち
まで
に考えしてくださいกรุณาね。โปรดโปรดส่งหนังสือเล่มนี้คืนภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม この
この本さんがつ
さんがつね
โปรดส่งหนังสือ
นี้คืนภายใน สามสิบเอ็ด มีนาこの本はさんがつさんじゅういちさんじゅういちさんじゅう
日。この本は
さんがつさんじゅういちにちまでに考えかんかかえしてくださいかえしてくださいね。โปรดส่งหนังสือเล่มนี้คืนภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนา
ひとりひとりで
寂しかったので友達が来てくれてうれしかったแปลว่าอะไร ไม่รู้หรอก
ひとりでคนเดียว
寂しい寂しかったので友達友達が
来てくれて
うれしかったんかったฉันเหงาจึงดีใจที่เพื่อนๆมา
ひとりで
寂し。